สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวันนี้นะคะแตมจะพาทุกคนไป Grocery shopping ด้วยกันนะคะ จะเป็นแบบเวอร์ชั่นอัปเดตปี 2023 เลยนะคะทุกคนก็แตมเคยทำคลิปแบบพาไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตประมาณปีที่แล้วนะคะ ก็ใครอยากดูก็สามารถไปกดดูได้เนาะมันไม่ได้แค่ Grocery shopping นะ อันนั้นมีแบบไปช็อปเสื้อผ้าช็อปอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การแบบช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูการช้อปปิ้งในวันนี้นะคะ <sighs> สภาพอากาศคือบ่ได้ บ่ได้เลย ปกติแตมจะไป grocery shopping เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะทุกคน สภาพอากาศคือไม่เอื้อสุดๆ แต่ว่าเราไปเช็คดูพวก shopping list แล้วมีเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่นะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าพาทุกคนไปดูวันนี้เนี่ย น่าจะได้เห็นราคาสินค้าได้เห็นเอยใดเอยเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรฝนตกสภาพอากาศแย่ก็ถ่ายดีกว่านะคะ แสงมันอาจจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า มันแย่อะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ เราจะพาไปสองที่ก็คือมี Pack and Save แล้วก็ Asia Supermarket นะ ทุกคนเหตุผลที่เราต้องไปสองที่นะคะ เพราะว่าบางอย่างอะถ้าซื้อจากแบบซูเปอร์มาร์เก็ตของนิวซีแลนด์มันจะถูกกว่านะคะ แต่ว่าบางอย่างอะเราก็ไม่สามารถหาซื้อได้นึกออกไหมพวกซอสต่างๆนะคะ น้ำปลา MasterChef อะไรอย่างนี้ต่างๆ มันไม่มีขายนะคะ เราก็เลยต้องไปที่ Asia Supermarket นะเดี๋ยวจะพาไปทั้งสองที่เลยนะคะไป It's gonna be like this for the whole day.
Mm.
You sleepy?
Oh, yeah. It's 10 o'clock in the morning.
ค่ะเราไปกันเช้านิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปสายกว่านี้เดี๋ยวคนมันจะเยอะอ่ะกลัวคนเยอะนึกออกไหมแล้วพอคนมันเยอะเราจะถ่ายมันก็รู้สึกแปลกๆอะทุกคนเราแบบนับถือใจทุกคนที่สามารถถ่ายแบบถ่ายวิดีโอในซูเปอร์มาร์เก็ตได้อะคือเราแบบเขินอะเราไม่กล้า เราไม่ค่อยกล้าหยิบแบบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็บางทีเวลาเราไปซื้อของอะนึกออกไหมใจเราก็จะจดจ่ออยู่แต่กับของใช่ป่ะเราก็จะลืมถ่ายเว้ยก็หวังว่าคลิปวันนี้จะออกมาแบบผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเราจะพยายามถ่ายมาให้ทุกคนดู ทุกคนเรานึกว่าถ้ามาเช้าแล้วคนมันจะไม่เยอะขนาดนี้ Obviously I'm wrong. โอ้โห ดูปริมาณคน Cat food 4 for 5. How much per each?
120.
<gasps> 120? No way. No way, no way. Yes, 120. ทุกคนปกติอันเนี้ยถูกสุดคือ1ดอล40แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่มันขึ้นราคาไป2ดอลคือแพงมาก1ดอล20คือไม่ได้ ต้องรีบ ต้องรีบละ ต้องรีบ This one baby.
Mm, big fixed. Yeah.
<laughs> Kiwi fruit quite cheap. You think it's cheap?
It's cheap compared to other place.
<laughs> Okay. จะมาซื้อหัวหอมกันนะคะทุกคน $2.99 each. And shallots เท่าไหร่เอ่ย All eggs limit of two. นี้ถูกสุด โอเคมาโซนเนื้อนะคะ น่องไก่เนาะทุกคน
Too much fun.
We need to get it. It's hidden right at the very back.
Oh.
อุ้ยทุกคนอันนี้หอมอ่ะ ลองซื้อดีไหมอ่ะ8 ดอลเลยนะ เอาไหม เอาแหละ โอเค Let's get it. Oh no ทุกคนดูนี่6ดอล99. It used to be like $3. This is the best. อันนี้ดีมาก หอมมาก ดีมาก แต่แพงไม่เอา
Tam Tam, you're gonna be a millionaire by next Wednesday. <laughs>
Did we park here? Oh yeah, we did. ที่ Pack and Save เขาจะมีให้เติมน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราช้อปปิ้งที่นี่อ่ะเราจะได้ส่วนลดนี่ 10 cents per liter นะคะ นี่อันนี้ที่เติมอยู่ตรงนี้ ปกติเวลาเราซื้อเสร็จเราก็จะมาเติมน้ำมันด้วยนะคะ ทุกคนดูราคาน้ำมันสิ ก่อนหน้านี้มันประมาณ 2.3 นะคะ แต่ตอนนี้คือ 2.7 อ่ะ here you go, babe.
And my card, please.
Oops. <laughs> I already gave you the card.
Really?
Yeah.
How you do?
I did. ระหว่างผู้ชายเติมน้ำมันนะคะ ชาวเราก็จะนั่งรออยู่บนรถอย่างนี้นี่
How much should I feel?
What happened?
I feel so sad. Pressing 80. How much should I feel?
70.
20.
20. This is the cheapest, Ruby. Out of all of the
Yeah.
petrol station, this is like the cheapest. ทุกคนคือตอนนี้ราคาน้ำมันเอยใดเอยก็คือขึ้นสูงนะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยเศร้าใจแบบนี้ โอเค ทุกคนเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Asia Supermarket นะคะ สภาพอากาศก็คือไม่ได้ดีขึ้นเลยทุกคนที่ผ่านมาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ยังตกไม่เลิก คิดว่าทั้งวันน่ะน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูนี่ โอ้โห ไม่ได้ดีขึ้นเลย ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงแล้วนะคะ 11:30 ถึงแล้วนะคะทุกคน รถเยอะมากเลยอ่ะ
They are all fresh, so very fresh.
$2.49.
I thought we.
Cookie
But that's actually alloy.
อืม อร่อย
And this one is English short.
Yeah, sure. 好吃sure.
Alloy short.
Yeah, อร่อย
Wow.
sure.
What about cyan?
ใส่
Hmm?
No รสไก่ chicken flavor.
I mean this one, SALN.
It's not S.
Cyan. <laughs> Is it not S?
Breadcrumbs. How much is this? Okay, good. It's 49 cents. I want 500 grams. Can you go get 500 grams of pork?
I'll get you 700. Only $7 in here.
Nice.
How much was the ice cream actually? <laughs> ทุกคนคะตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็ ในส่วนที่เราไม่อยากทำที่สุดนะคะ ก็คือการจัดเก็บน้องให้เข้าที่เข้าทางนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะ ค่ะ ไป เริ่ม มาค่ะทุกคนก็หลังจากที่แตมนะคะ เอาของเก็บใส่ตู้เย็นเรียบร้อยนะคะ ใส่ตู้กับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ step ต่อไปที่จะต้องทำแล้วก็พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือการจัดเก็บผักนั่นเอง ทีนี้ผักบางชนิดอะทุกคนมันไม่ต้องทำอะไรกับมันมากนะคะ อย่างพวกอย่างเงี้ยเราก็ซื้อพวกตะกร้าแบบนี้นะคะ จากร้าน $2 Store นะคะ ก็คือ feel ร้าน 20 บาทเหมือนบ้านเราอะนะคะ แต่ที่นี่มัน 2 ดอลเนาะก็ประมาณ 40 บาทนะคะ ก็จะซื้อแบบเนี้ยมาแล้วแตมก็จะใส่ผักเป็นช่องๆไว้แบบนี้ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ มันจะอยู่ได้แบบประมาณอาทิตย์หนึ่งอะก่อนที่มันจะเหี่ยวเฉาบางทีมันก็นานกว่านั้นนะคะ แต่ว่าผักบางชนิดอะนี่อย่างตัวนี้เลยเจ้าตัวดีตัวนี้นะคะ อย่างผักชีเนี่ย แป๊บเดียวนะทุกคนแตมแบบ confirm เลยแป๊บเดียวมันก็จะแห้งคาตู้เย็นแล้วค่ะทุกคนมันใช้ได้แบบไม่นานนะคะ เก็บได้ไม่นาน แล้วแพงด้วยบางช่วงนะทุกคนประมาณแบบ4ดอลอะกำแค่เนี้ย4 ดอลประมาณ 80 บาททำใจไม่ได้จริงๆนะคะ ก็เลยต้องพยายามหาวิธีจัดเก็บน้องให้อยู่ได้แบบนานที่สุดนะ แต่ก็ลองมาหลายวิธีอยู่เหมือนกันนะจนกระทั่งไปเจอวิธีหนึ่งนะคะจำไม่ได้แล้วว่าแบบเจอมาจากช่องไหนแต่แตมดูจากหลายๆช่องแล้วก็มาพยายามมา experiment มาทดลองยำนะคะ ก็จนกระทั่งค้นพบว่าวิธีนี้แหละ ง่ายที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็จัดเก็บได้นานที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกับเนี่ยโชว์ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็เอาผักเนี่ยใส่กระมังนะคะ แล้วก็เอาไปล้าง ทีนี้เวลาล้างอ่ะทุกคนจะต้องล้างเอาพวกดินอย่างเงี้ยออกให้หมดนะคะ เอาให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะไป ทีนี้เราก็ต้องพยายามถูเอาดินออกให้ได้มากที่สุดนะคะ จะบอกว่า <laughs> ครั้งนี้ดินเยอะมาก แต่แบบบางทีมันดินมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ ถ้าสมมติว่าล้างน้ำรอบเดียวแล้วมันก็ยังไม่สะอาดนะคะ เราก็ทำอีกหลายๆรอบก็ได้นะ โอ้โห ดูสีน้ำรอบนี้ ไม่ได้จริง นะ รอบสองค่ะ เริ่มปึ๊บ เดี๋ยวรอบนี้แตมจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แตมไปดูมาวิธีเขามีใส่เกลือแล้วก็น่าจะเบกกิ้งโซดาหรือว่าโซดาอะไรสักอย่างนี่แหละใส่ลงไปด้วยนะคะ แต่ว่าแตมไม่มีก็เลยจะไม่ใส่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยใส่นะบางทีอะล้างแล้วก็ทำ step ถัดไปเลยนะคะ หรือบางทีถ้าขยันหน่อยหรือนึกขึ้นได้เงี้ยแตมก็จะใส่เกลือแช่ไว้นิดนึงแล้วก็มาถูๆบริเวณรากอีกทีหนึ่งให้มั่นใจว่าน้องสะอาดเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ก่อนที่จะไป step ถัดไป ไป ปาบๆนะคะ ประมาณหนึ่ง เสร็จแล้วก็ ถูๆ แล้วเดี๋ยวแตมจะทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็จะกลับมาเอาออก นี่ 5 นาทีผ่านไปนะคะ ไวเหมือนโกหกอะถัดมานะทุกคนก็แตมจะเอากล่องพลาสติกนะคะ เป็นแบบ Tupperware หรือว่า Lunch Box หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นกล่องจะเป็นกล่องแก้วกล่องอะไรก็ได้นะคะ ที่คิดว่าขนาดใหญ่พอที่จะใส่ผักชีกำนั้นนะคะ อันนี้นี่น่าจะขนาดใหญ่พอ เวลาแบบออกไปกินข้าวข้างนอกเนี้ยเขาให้กล่องมาเราก็จะเก็บกล่องไว้ใช้นะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่งอๆนิดนึง จากนั้นนะคะเราก็จะใช้น้ำเปล่านี่แหละค่ะ เอาเป็นแบบอุณหภูมิห้องนะ ไม่เอาน้ำอุ่น ก็ใส่ให้ท่วมเลยนะคะ เอาให้แบบรากมันจมลงไปในนี้นะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อย อ้าว อุ๊ยหลุด นี่ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือนะคะ ก็แค่จะต้องเอากล่องเนี้ยไปใส่ในตู้เย็นนะคะ ทุกคนอาจจะใส่เป็นช่องเก็บผักก็ได้นะคะ คือเก็บไว้ในให้อุณหภูมิมันเย็นๆหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณโห 2-3 สัปดาห์เลยนะคะ ทุกคนความตั้งใจแต่มอะที่หาวิธีเก็บผักเนี่ยแค่อยากให้เขาอยู่ผ่านพ้น 1 อาทิตย์ไป เพราะว่าเราจะซื้อแบบพยายามซื้อสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะคะ แล้วที่ผ่านมาผักก็คือเหี่ยวเฉาประมาณ 2-3 วันผักชีก็คือไปก่อนเพื่อนแล้วนะคะ เราอยากเก็บให้เขาแบบอยู่ได้นานขึ้น ก็เลยไปลองทำวิธีนี้นะคะ แล้วมันก็อยู่ได้แบบนานมากจริงๆนะทุกคน อย่างต่ำอะอยู่ได้ 1 สัปดาห์นะคะ อย่างมากก็อาจจะประมาณสักเดือนหนึ่งแต่ว่าแต่นะมีแต่นิดนึง ทุกครั้งที่หยิบมาใช้อะค่ะทุกคนก็หมั่นเปลี่ยนน้ำหน่อยก็แล้วกันนะคะ แต่ไม่ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนอกจากเอาออกมานะคะ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ถ้าเราเห็นว่าต้นไหนที่มันเริ่มแบบตายแล้วอะเริ่มแบบเหลืองเริ่มแบบเหี่ยวอะไรเงี้ยแต่มันก็จะเด็ดในส่วนที่มันดูไม่สดไม่ fresh ออกไปนะคะ เด็ดทิ้งเด็ดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมทำแบบเนี้ยนะคะ ก็จะหล่อเลี้ยงน้องให้แบบอยู่ได้นานขึ้นอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ ลองเอาไปทำดูนะทุกคนสำหรับใครที่แบบไม่อยากจะไปซื้อผักชีบ่อยๆ อยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะหาวิธีแบบโอ้จัดเก็บผักชีให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ก็ลองดูวิธีนี้นะทุกคนแตมลองแล้วแล้วมันแบบมัน work มากอะมันเป็น life saver hack จริงๆนะคะ ก็เอาไปลองทำดูได้นี่ มาถึง part สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวแตมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายกันอีกทีนึงละกันนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้กันไปนะ สรุปนะคะทุกคนค่าใช้จ่ายจาก Pack and Save นะคะ มันอยู่ที่ 102 ดอลนะคะแตมขอตีเป็นเลขกลมๆนะ 102 นะคะ ส่วน Asia Supermarket นะคะ มันอยู่ที่ 63 ดอลนะคะ ตีเป็นเลขกลมๆอีกเช่นเดียวกัน สรุปแล้วนะคะจาก 2 ที่อยู่ที่ 165 อ่ะแล้วก็รวมเป็นเลขกลมๆไปเลยนะคะ 165 เหรียญ ทีนี้เนี่ย 165 เหรียญนะคะ ก็สำหรับ 2 คนต่อ 1 สัปดาห์นะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอะของหลายๆอย่างอะมันไม่ใช่สำหรับแค่ 1 สัปดาห์นี้เท่านั้นนะคะ อย่างเช่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ซอสซีอิ๊ว แล้วก็มีอะไรอีกที่มันเกินแน่ๆอะ อุ๊ยนึกไม่ออกอ่ะเออซื้อมาหลายอย่างเกินอ๋ออาหารแมวอาหารแมวทุกคนโอ้โหเป็นตั้งเลยนะคะ ใครไม่เลี้ยงหมาไม่เลี้ยงแมว save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากพูดแค่นี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะของหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันอยู่เกิน 1 สัปดาห์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะถูกกว่า 165 อีกนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันสำหรับแตมกับลีโอเนาะถ้าเพื่อนๆมาคนเดียวนะคะ ก็อาหารครึ่งเออนะแล้วแตมก็รู้สึกว่าคือปีนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะแพงขึ้น แต่ว่าถ้าเราทำอาหารกินเองที่บ้านเนี่ยมันก็จะช่วย save ค่าใช้จ่ายไปได้ค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะทุกคนออกไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยมันก็โอ้โห15 ดอล20 ดอลต่อมื้อโอ้แพงมาก แต่ถ้าเราทำกินเองอะค่ะมันตกแล้วเบ็ดเสร็จมันก็อยู่ที่แบบ 4-5 ดอล1 2 3 ดอลอะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์คอมเมนต์ทุกๆการ subscribe ที่ผ่านๆมาเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดดีที่สุดให้กับแตมเสมอมานะคะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปเรื่อย ๆ ด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ อยากทราบอะไรเพิ่มเติม อยากพูดคุยกันอยากเป็นกำลังใจให้แตมก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย <laughs>